เป็นทหารแล้วได้อะไร อันดับแรกชุดฟรี แต่งกายให้เหมือนกัน รับเงินเดือนรวม 10,000 บาท ตอนเป็นทหารใหม่ เงินเดือนพ1ชั้น 3 1,630 บวกเบี้ยเลี้ยงวันละ 96 บาท บวกค่าครองชีพ รวมแล้ว 10,000 บาท จบจากทหารใหม่เป็นทหารปี 1 รับเงินเดือนพ1ชั้น 16 3,670 บาท บวกเบี้ยเลี้ยงวันละ 96 บาท บวกค่าครองชีพรวมแล้ว 10,000 บาท เป็นทหารปี 2 รับเงินเดือนพ1ชั้น 18 4,400 บาท บวกเบี้ยเลี้ยงวันละ 96 บาท บวกค่าครองชีพ รวมแล้ว 10,000 บาท เบี้ยเลี้ยงวันละ 96 บาท หักค่าประกอบเลี้ยงไม่เกินวันละ 70 บาท แยกเป็นค่าข้าวสาร 21 บาท ค่ากับ 45 บาท ค่าแก๊ส 4 บาทเหลือรับเบี้ยเลี้ยงวันละ 26 บาท ถ้าได้ออกปฏิบัติงานราชการชายแดน ก็จะได้รับเบี้ยเลี้ยงเพิ่มรวมแล้ววันละ 221 บาท แยกเป็นเบี้ยเลี้ยงปกติ 96 บาท เบี้ยเลี้ยงเพิ่ม 104 บาท ค่าเสบียง 15 บาท ค่าเลี้ยงดู 6 บาท รวมรับวันละ 221 บาท หากมีคุณวุฒิป.6 หรือม.3 ก็จะได้เรียนกศนเพิ่มพูนคุณวุฒิการศึกษาอีก 1 ระดับ จบป.6 ก็ได้วุฒิม.3 จบม.3 ได้วุฒิม.6 มีวุฒิม.6 หรือเทียบเท่า ก็สามารถสอบนักเรียนนายสิบได้ ได้รับโควต้าร้อยละ 80 หากสอบเป็นนักเรียนนายสิบและได้บรรจุเป็นข้าราชการทหารแล้ว ก็มีสิทธิ์เรียนหลักสูตรทางทหาร ที่หลายคนใฝ่ฝันอยากได้เครื่องหมายมาประดับ เช่น จู่โจม ส่งทางอากาศ รีคอน และทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือมนุษย์กบ อยากจะเป็นจะมุ่งไป เป็นอะไรดีๆ สักอย่าง มันต้องมีหนทางตะเกียกตะกาย หลังจากปลดประจำการก็สามารถร่วมงานกับบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ได้ หากยังไม่อยากปลดประจำการ ก็สามารถขออยู่ต่อได้ปีต่อปี จนถึงอายุ 30 ยังมีอีกเยอะอธิบายไม่หมด สงสัยปล่อยถามได้ที่ใต้คอมเมนต์